กับข้าวกับแกงเห็ดค่ะพ่อพี่น้อง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดแกงเห็ดเด้อค่ะตำพริกลงไปพ่อแม่พี่น้องค่ะพอตำเรียบร้อยแล้วก็ใส่หัวหอมแขกลงไปค่ะพ่อแม่พี่น้องเยอะๆๆๆพอให้มันแตกค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะพอแตกเรียบร้อยแล้วเราก็ไปตั้งหม้อกันเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมาตั้งหม้อกันเลยพอตั้งหม้อเสร็จแล้วก็เปิดแก๊สค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะเปิดแก๊สแล้วก็เอาหัวตะไคร้ถิ่มใส่ลงไปค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะแล้วก็ตามด้วยเกลือค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะใส่เกลือจักหน่อยหนึ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะแล้วก็ ใส่รสดีลงไปค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะอันละค่ะใส่รสดีแล้วก็รอให้หม้อเดือดค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะบ่ต้องรอหม้อเดือดก็เทน้ำปลาแดกลงไปเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะอันละค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปแล้วก็ตามด้วยชูรสค่ะพ่อแม่พี่น้องปรุงไว้เลยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะเรียบร้อยจังซี่ค่ะรอให้หม้อเดือดค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะพอหม้อเดือดได้สักพักนึงก็เอาเครื่องเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะที่เฮาตำหั่นล่ะค่ะ ใส่ลงไปละลายน้ำลงไปค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ รอให้น้ำเดือดอีกรอบนึงพอน้ำเดือดอีกรอบแล้วเราก็ทำการเอาเห็ดที่เฮาล้างหั่นล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะใส่หม้อลงไปค่ะพ่อแม่พี่น้อง ถิ่มใส่ลงไปค่ะอันนั้นได้จากประมาณสองกรัมนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะหมู่เพิ่นเอามาฝากเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะก็เลยเอามาแกงค่ะใส่เห็ดหูหนูลงไปพ่อแม่พี่น้องเห็ดหูหนูถิ่มใส่ลงไปค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มื้อนี้เอาแบบแกงแซ่บๆเลยพ่อแม่พี่น้องแกงแบบบ้านๆเฮาเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะอันล่ะค่ะรอให้หม้อเดือดแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องเพราะเฮาใส่เห็ดหูหนูลงไปแล้ว รอให้หม้อหม้อเดือดหม้อว่า <laughs> ให้หม้อเดือดพ่อแม่พี่น้องพอหม้อเดือดแล้วเติมน้ำปลาร้าลาลงไปจักหน่อยพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเมื่อกี้เติมลงไปแล้วมันบ่พอเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะอันล่ะค่ะตามด้วยน้ำปลานิดหน่อยพอน้ำปลาเสร็จแล้ว หม้อเริ่มเดือดแล้วดิพ่อแม่พี่น้องนั่นแหละหม้อเดือดแล้วเฮาก็ใส่ไอ้นี่ค่ะไอ้ ข้าวที่เฮาแช่น้ำล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะเอามาตำค่ะตำตำตำมาละลายให้น้ำมันออกข้นๆนะคะพ่อแม่พี่น้องข้นๆเหนียวๆค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะอันล่ะค่ะ พอหม้อเดือดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาก็ถิ่มผักลงไปค่ะพี่น้องผักชะอมหรือว่าผักเว้าม่วนค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะถิ่มลงไปค่ะก็ผักแมงลักหรือผักอีตูค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะผักนายกค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะล่ะค่ะถิ่มลงไปโอ้หอมหวยหวยพ่อแม่พี่น้องเป็นแต่แซ่บบ่ค่ะเบิ่งแน่ค่ะอุ้ยพ่อแม่พี่น้องค่ะกลืนน้ำลายเอือกๆอยู่ภาคก็ได้พ่อแม่พี่น้อง อันล่ะค่ะไปกินกันเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะกินออกหอมหวยหวยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายขาหมดสุขูสุขคนค่ะ ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ต่างประเทศมาค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมากินตำบักหุ่งกับแกงไอแกงเห็ดค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะหมู่เพิ่นเอามาฝากค่ะพ่อแม่พี่น้อง จักเสียงอหย่างแลนอยู่หั่น <laughs> เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มามามากินนำกัน อืมพี่น้อง แกงเห็ดค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เห็ดละโงกหรือว่าเห็ดเอียงอะไรพี่น้องเพิ่นหมู่เก็บมาให้ไหมคะพ่อแม่พี่น้อง ซิมก่อนเด้อ แกงแล้วใหม่ๆพ่อแม่พี่น้องค่ะอืม ใส่ข้าวเบื่อน้ำพ่อแม่พี่น้องค่ะ แซ่บแซ่บ อืม มื้อนี้ผักบ่หลายกินกับผักบุ้งค่ะพี่น้อง ผักบุ้งนาพ่อแม่พี่น้องค่ะเขาติดมือเลยเนี่ย มาค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มื้อนี้มาคำพ่อแม่พี่น้องค่ะมื้อนี้มาคำ มาเลยค่ะ อืม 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 อวบอวบ อืมผักบุ้ง อืมกรอบ ผักบุ้งค่ะ มื้อนี้ตำบักหุ่งซื่อๆเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะกินกับข้าวกับแกงเห็ดค่ะพ่อแม่พี่น้อง อืม แกงใส่เห็ดหูหนูนำ ผักขาหอมๆ อืม อยากไปเห็ดเบามวนโอ้เห็ดเบามวนมา ผักเบามวนพ่อแม่พี่น้องค่ะ <laughs> ลงสนอีกแล้ว อืม ลืมซื้ออีปูมาต่ำใส่ไหม ปูทะเลโลดองนะ ปูดำ เป็นคนที่บ่กินยอดผักบุ้งนะคะพี่น้อง อืม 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 อืมอืม ยอดมันค้างไว้แล้ว อืม แซ่บเด้อค่ะพ่อแม่น้อง เห็ดโคนนั่นแหละอืมเห็ดน้อยๆนี่แหมพ่อแม่น้อง เห็ดน้อยๆขายยาวๆแหมพ่อน้อง มันไม่เห็ดเข็มเด้อค่ะ อืม อืม อืมจับท้อง เผ็ด อืม อืม มีแต่ต้นอวบๆพ่อพี่น้อง อืม ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด อืม อืม สิอ่อนผักบุ้ง อืมคุยใส่ตับหุ่งพ่อแม่น้อง อืม อืม อืมร้อนโอ้ย อืม อืม บ่หมดค่ะพ่อแม่น้องแกงเห็ด ทั้งเผ็ดทั้งแสบท้องพ่อแม่น้องหิวข้าวหลาย กินเผ็ดๆลงไปไหมเนาะอืมแสบท้องขนาด เอาค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะสาว Nattacha_Rพากินลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วคลิปนี้ ขอไปก่อนนะคะพ่อแม่น้องแสบท้องขนาดพ่อแม่พี่น้องค่ะเอาละค่ะฝากพ่อแม่น้องฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้สาว Nattacha_Rพากินน้ำนะคะพ่อแม่น้อง เดี๋ยวบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของเฮานะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะไปละค่ะขอฝากพ่อแม่พี่น้องฝากอีกแฟนเพจหนึ่งแฟนเพจของแฟนเพจ Facebook ของสาว Nattacha_Rพากินเข้ามากดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆขอบพระคุณค่ะ